สวัสดีสวีดัส
มีเรื่องอะไรต้องคุย
<laughs> ข่อยอันนี้เขาบ่ได้ด่ามาเด้อพี่น้องขอพูดก่อน
โอ้ย
ข่อยเคารพคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ เคารพพี่น้องทุกคนทุกคอมเมนต์ หากก็ให้เกียรติผู้เพิ่นให้เกียรติเฮาทุกคนแล้วก็ขอบคุณว่าที่เป็นตัวยงหรือตัว FC ที่แท้จริงของหมู่ข่อยขอบคุณหมด
พี่น้องว่าข่อยอ้วนขึ้นมีหยัง
อย่างน้อยเพิ่นก็มาให้ความ
อ้วน
บันเทิงแก่เฮา
ขนาดบ่ค่อยได้กินแต่ของหวานมันอ้วน น้ำอัดลม
อันนี้เพิ่นเว้าในช่องข่อยเด้อพี่น้องข่อยก็เลยอยากมาบอกในช่องข่อยที่เป็น น้องเขาบอกในคลิปเขาแล้ว
ข่อยก็บ่สำบายก็ปวดหัวพี่น้อง ปวดหัว
สิเป็นน้องเขาเว้าในคลิปเขามันก็เรียงของช่องเขาเนาะ แต่นี่เป็นคอมเมนต์ในช่องบ่าวเพชรเด้อ
เป็นหยัง
แล้วอาจจะเป็น FC มาใหม่ก็ได้
ไผเว้าหยังอะ
แล้วว่า แฟนใหม่จะบอกบ่าวเพชร คือเป็นตาฮักแท้
เว้าใส่บ่นี่
จักบอกใส่บ่เราเว้าม่วนเด้เราเป็น FC ใหม่เราบอก
บ่
เอาขอให้รักกันนานๆต่อไปเด้อคอยเป็นกำลังใจให้
เว้าใส่
ฮะ
เว้าใส่
เอาแล้วเป็น FC ใหม่เราเพิ่งสั่งมาแค่ บ่กี่ชั่วโมงเด้
บ่
อีเมลใหม่เด้
โอ้ จีเมลใหม่ก็เลยเป็น FC ใหม่
เออ
อ๋อนั่น
เพราะ FC เขาโดนบล็อกไปได้ตอนเราสมัครมา ตอนเราสมัครมาตะกี้เขาบอกวันนี้เราได้เป็น FC ใหม่
สิถูกบล็อกบ่น้อเว้าแบบนี้ ฮึ
เออ แล้วกัน
พูดจาหมาไม่แดกนี่
เอาม่วนๆค่อยขอลองได้ไหมขอลองแก้วอีเดีย พอม่วนๆให้พอจะคลิปแหน่ บ่ต้องมีด่าลองบอกตอบเพิ่นดีๆเอาเด้อคำถามได้ยินไปเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังใหม่ FC นี่เพิ่งสั่งมาแค่บ่กี่ชั่วโมงเด้อ FC ใหม่ เออเด้อ แฟนใหม่เจ้าบ่บ่าวเพชร คือเป็นตาฮักแท้พี่น้องอันนี้ขออ่านคอมเมนต์เด้อแล้วก็ รูปสัญลักษณ์อันนี้เขาเอิ้นสัญลักษณ์อีหยังนี่แม่อันนั้นคล้ายๆไอศกรีมนี่นะ
ฉลองฉลอง
เออฉลองเอออันสัญลักษณ์ฉลองนะพี่น้องต้องบอกนำเพราะว่ารูปสัญลักษณ์มันเป็นสื่อความหมายได้แล้วก็ว่าเอาขอให้รักกันนานๆต่อไปเนาะเอาขอยเลยอยากให้
จ้า
น้องม่นเมียข่อยน่ะตอบแต่ว่าให้เราเว้าม่วนๆบ่ให้เราเว้าแต่สั่งเอาตอบแม่เอาบัดนี้คอมเมนต์แรกอันนี้นะ
ก็รักกันมากะจักนานบ่นานแล้ว10 กว่าปีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็นานเติบอยู่
อัน แล้วแม่นเป็นอันเอาตอบไปยังสั่น <laughs> ข่อยกันงง เอาสรุปแล้วบอกพี่น้องแค่ไหนเลย
เอา ก็มันอยากได้ยินแบบนี้ ก็บอกว่าสิละรักกันนานแล้วมาหลายปีแล้ว รู้จักก่อนกูอีก แม่นบ่อยากได้ยินแบบนี้แม่นบ่ก็ตอบให้ได้ดิ ว่าข่อยนี่ทุกข์ใจแฮงเดี๋ยวนี้คงจะทุกข์ใจคนจะ แบบ เฮ็ดหยังบ่ได้นะผัวก็ คิดแต่ น้องหมอกน้องเมียเออ ก็แล้วบ่เป็นหยัง ข่อยนะบ่ชีวิตนี่บ่ทุกข์ใจญ้อนหยังฮู้บ่ เงินอย่างเดียวจ้ะ ความรักมันแดกไม่ได้แล้วทุกวันเนี่ย มีเงินคือกูมีความสุขเด้อ กูบอกไว้เลย ไผสิเว้าหยังก็เว้า กูคิดว่าเงินสำคัญที่สุด เงินมันซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้เงินมันซื้อความสุขได้
แม่น แม่นอันนี้
ความรักมันก็เป็นแค่ความรัก ความรักมันเป็นแค่ความรัก ความกิเลสตัณหา ฮักกัน
ชั่วครั้งชั่วคราว
แต่ละถ้าไม่มีเงินมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
คือเงินนี่เป็นปัจจัยหลักเลย
เงินมันคือทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็ ความเข้าใจกันด้วย
ไผสิไปฮักกันอยู่ไสไป แต่ว่าเงินอยู่นำ เงินคือทุกอย่าง
จะทำอะไรก็ต้องใช้เงิน
ความฮักวัยรุ่นหนุ่มสาว แม่น บ่ได้สนดอกอนาคตเป็นอะไร บัดเวลาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนั่นแหละ จั่งสิฮู้ว่า เออ อันนี้ก็ต้องจ่าย อันนี้ก็ต้องใช้ อันนี้ก็ต้องส่งให้พ่อให้แม่
สวัสดีครับ
อีกอย่างเดียวจักหน่อยก็มีลูก อันเสื้อตัวนี้หาจักมื้อละใส่
เฮ้ยเพิ่งใส่มื้อนี้เด้อครับ
เบิ่งกูสิไปย้อนเบิ่งคลิป
เออ
ตั้งแต่เมื่อวาน
หลานข่อยซักให้ข่อยแล้วข่อยเพิ่งใส่มื้อนี้
เสื้อบ่อึดบ่อยาก
ผมก็ค่อยมากแล้วบังเอิญไปตรงกันกับน้องแล้วก็ใส่สีเขียววันนี้ก็แต่ว่าตอนนี้เขาได้อาบน้ำเลยตอนนี้เพิ่งกินข้าวกันกับแกงหน่อไม้มาแต่ข่อยบ่ได้กินเอาก็ซดน้ำซื่อๆเราค่อยเฮ็ดคลิปนี้แล้วเขาก็สิอาบน้ำนอนพี่น้องเอาคอมเมนต์ต่อไปเด้อพี่น้องบัดนี้ อันนี้เพิ่นก็บ่รู้อีหลีเด้อเพิ่นถามมาเฮาก็บ่รู้ข่อยก็อ่านให้น้องม่อนน่ะแล้วตอบเพราะว่าคันข่อยตอบคนเดียวนี่ พี่น้องก็ว่า อยากเห็นผัวเมียนั่งนำกัน อยากเห็นผัวเมียเนี่ยเว้าตอบนำกันใกล้ๆกันเอาข่อยจัดให้ ไม่ได้ตั้งใจอันนี้คือว่าเพิ่นถามในช่องข่อยแต่ถามเรียงนางขิงกับนางอ้นเด้อ อันนี้ถามน้องอ้นกับหลานขิงอันนี้เพิ่นว่า ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำงานจริงๆหรอกค่ะ ทั้งนางอ้นและนางขิง เดี๋ยวไปไม่นานก็แต่งบทกลับบ้าน แต่ไม่มีว่าเป็นอันรูปลักษณ์อันเขาเอิ้นหยังขอแบบว่า ชัดอันตัวสติกเกอร์เนี่ยบ่มีอันนี้คือมีแต่ตัวหนังสือหล่อนๆเลยบ่มีสติกเกอร์แสดงความรู้สึกอิหยังทั้งสิ้นคอมเมนต์เนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำงานเอาเว้าอีสานบ้านเฮาคือว่าน้องอ้นกับน้องขิงนี่สลอมาซื่อๆอยากมาถ่ายของถ่ายคลิปสร้างคอนเทนต์
หยุด กูเว้าเอง
บ่ได้ตั้งใจมาเฮ็ดงานนะ
เขาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้เกี่ยวหยังกับสู เขาสิไปหรือบ่ไปมันก็บ่ได้เกี่ยวหยังกับสู เขาสิว่าเขาสิไปเฮ็ดงานเมืองนอกเขาก็เว้าได้คนเฮา เขาว่าสิเฮ็ดงานอยู่มุกเขาก็เว้าได้ เพราะฉะนั้นเบิ่งคลิปเบิ่งไป อย่าไปใส่มุกใส่ใจให้มันมาก อย่ามาคิดว่าการแสดงหรือการละคร ทำคลิปมันก็เหมือนการละคร ดูหนังกับละคร เห็นบ่ นางเอกโตโกง โตโกงบ่ดีก็คือชังของโตโกง ทั้งๆที่มันเป็นการแสดง
เอา
ต้องเบิ่งเหตุผลหลายๆอย่าง เป็นเพราะอย่างหนึ่ง ถ้ากลับเมือ โอเค อาจสิบ่มีงานก็เมือ การที่มานี่ก็บ่ต้องคิดว่า บ่ต้องไปโฟกัสว่าน้องอ้นสิไปเฮ็ดงานอีหลีบ่ หรือบ่ไปเฮ็ดงานอีหลี โฟกัสแค่ว่ามาเล่นเฮือนเอื้อย มาอยู่นำเอื้อย แค่นั้นจบ บ่ต้องคิดหยังหลาย เข้าใจบ่ อย่าจะไปคิดต่างคน อย่าไปคิดแทนเขา เงินบ่ได้ส่งให้เขาใช้ บ่ได้ซื้อข้าวสารให้เขากรอกหม้อ อย่าไปคิดแทนเขา เขาสิไปสิมา สิมาสิไป บ้านเมืองเขาเปิดไปเปิดมา มา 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 ไปไป เขาให้อำนวยความสะดวก เข้าใจบ่
เอาอันนี้เด้อบัดนี้ อันนี้จบแล้วเนาะ คอมเมนต์นี้เนาะ เอาคอมเมนต์นี้เด้อพี่น้อง ตอนข้อยเฮ็ดคลิปกับน้องอ้นนะ น้องข้อยก็อยากให้ข้อยได้คลิป ข้อยก็อยากให้น้องข้อยได้คลิป น้องข้อยเป็นคนถ่ายทำการเฮ็ดแนวกิน แต่ข้อยรีวิวของซื้อมา เฮาแบ่งกันถ่ายทำพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยู่ร่วมกันมันคนละช่องเนาะ น้องข้อยเลยเอิ้นข้อยว่า "อ้ายเพชร เจ้าสิถ่ายคลิปรีวิวบ่" ข้อยก็เลยลงไปถ่าย กับบังเอิญก็มีแต่ผู้ข้อยอยู่สองคน น้องมนต์ลาวก็เฮ็ดอิหยังกับลิลลี่อยู่
ข้อยเป็นคนอันนี้ ข้อยเป็นคนบ่ได้สนใจไผ ไผจะเฮ็ดหยังเฮ็ด ถ้าข้อยมีอยากเฮ็ด ข้อยเฮ็ดของข้อย ข้อยบ่ได้สนใจ
ซึ่งข้อยกับน้องอ้นนี่ เฮาก็ลึงกันปานน้องอ้ายอีหลีกันนำพี่น้อง
นิสัยของข้อย ข้อยบ่ได้แม่นสิมาสุงสิงสุงสิง แม้แต่กับผัวนี่แม่น แม่น เซาเฮ็ดคลิปนั้นเบิดมื้อข้อยก็บ่เว้านำ เออ เว้านำข้อยดูหลายข้อยด่าซ้ำ ข้อยบ่ได้มักเว้านำคน
กับน้องอ้นนี่บ่แม่นว่าเฮาเคยอยู่ในบ่อกุ้งนำกัน เฮาลึงกัน
น้องอ้นลาวเป็นคนมักเว้า มักถาม มักตอบ อันนี้ก็มักเว้า มักถาม นิสัยมันแบบ แม่น มันแบบเข้ากันได้ดีนะ
แม่น แล้ววันนี้ลาวเลยถามว่าจั่งซี้แม่ นี่เห็นบ่ ในคลิปนั้นเด้อ ที่ข้อยเว้าให้ฟังน่ะ คือว่าอยู่ในคลิปนั้นเด้อ ลาวว่า อยากให้กลับมาฮักกันคือเก่าเด้อ ความหมายว่าจั่งใด คือจั่งว่าว่าจั่งซั้น
ฮักกันแบบใด
เออ ฮักกันแบบใด คือว่าว่าจั่งซั้น
ก็เขาก็ฮักกันอยู่แล้วเด้ อ้ายน้องเขา ฮักกันแบบชู้แบบสาวแบบสี่แบบเซิงมาบ่ บ่
แล้วไปกดไลค์
ให้มึงกับพ่อมึงซะ ฮักกันเซิงกันสี่กันน่ะ เด้อ ให้พ่อ ให้มึงกับพ่อมึงหั่น หรือว่ากับอ้ายมึง หรือว่ากับอ้ายเขยมึงนั่น
เว้าม่วนๆ เออ คลิปนี้
แต่มึงบ่มีเวียก มึงก็ไปหาอมควยพ่อมึงหั่น เข้าใจบ่
เอาคอมเมนต์สุดท้าย
เออ เขาฮักกันแพงกัน เขาบ่ได้มักไปสีไปเซิงคือพวกมึงคิด อีพวกสมองหมาปัญญาควาย อีพวกส้นตีน อีหน้าหีหมา
ความหมายคือว่าเพิ่นก็คันสิเว้าอีสานบ้านเฮามัน
กูว่าหล่อนหลายเถาะ บ้านแม่มึงบ่เคยเป็นเคยเฮ็ดนะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นมันสิแนมหน้ากันติดบ่ อีสันดานหมาทั้งหลาย อีสมองกวางสู
ก็บ่อยากให้ว่าความหมาย
เขาก็ฮักกันอยู่แล้วแหละพี่น้องเขา
อันนี้เพิ่นความหมายของเราเขาก็คือ
คันนั้นสิเห็นกับหูกับตานะ แค่คำเว้าของคนก็เชื่อจะเป็นโง่ โอ้ย โคตรโง่เลยเนาะ คิดแยกแยะบ่เป็น กินขี้หรือกินข้าวเด้อ กูอยากฮู้จักแน่เนาะ เฮือนสูนี่
เอ้า คอมเมนต์สุดท้ายมานี่ ไอ้บ่าวเพิ่นว่านะพี่น้อง อันนี้ขออ่านนะพี่น้อง คลิปนี้ถ้าคนบ่รู้ว่าเป็นน้องเมีย เขาคงคิดว่าเป็นผัวเมียกันจ้า เพราะว่าเป็นธรรมชาติออกจากใจ ออกจากหน้าตา อ้ายเลยจ้ะ คือว่าออกจากหน้าตาข่อย ความหมายเพิ่นสิเน้นข่อย
ถ้าสูบ่ขึ้นให้ออกหน้าตา น้องนุ่งหรืออ้ายน้องเขายิ้มแย้มแจ่มใสกัน ถ้าสูสิให้เฮ็ดหน้าบูด ให้ผัวกูนี่เฮ็ดหน้าบูด แล้วคนที่เขามาเฮือนกูนี่เขาสิอึดอัดบ่ สูคิดเบิ่งดูว่า เอ้า พี่อ้ายกูคือเป็นแบบนั้น คือบ่พอใจกูมาอยู่เฮือนอยู่ซาน สูสิคิดว่ามันสิอึดอัดบ่ สูสิเป็นบ่แบบนั้น เวลาสูไปเฮือนเอื้อยสู เฮือนอ้ายสู เฮือนพี่อ้ายสูหะ และอ้ายสูเฮ็ดแบบหน้าตาบ่พอใจ บ่เว้าบ่คุยหยังสูน่ะ สูอึดอัดบ่
แล้วก็ว่า
กูถามดู
คันให้จบเด้ละเมีย ขนาดเสื้อยังใส่สีเดียวกัน ใจตรงกันเลย ว่า
ตรงกันเบิดนั่นแหละ ก็สูก็ยังกินข้าวคือกันกับกู สูก็ใจตรงกันนั่นแหละ สูก็ขับรถคือกันกับกู สูก็ใจตรงกัน ขี้สูก็ปวดขี้ เวลาเข้าห้องน้ำอะ ปวดขี้คือกันกับกู สูก็ใจตรงกัน อ้าว แม่นบ่ล่ะ สูใส่สบู่หรือสูใส่ยาสระหัว คือกันกับกูก็แสดงว่าสูก็ใจตรงกัน สูใส่กางเกงในเสื้อชั้นในก็ใจตรงกัน อ่ะเด้ คนมนุษย์ มนุษย์ขี้เหม็น เว้าหลายซั่นนี่แหละ
เอา โอเค พี่น้อง สำหรับ
มนุษย์ขี้
บ่สุภาพใดขอโทษขออภัย อันนี้เฮาตอบคอมเมนต์เพิ่น แต่ว่าเป็นคอมเมนต์ที่คือบ่าวเพชรบอกแหละ เป็นของตอบเฉพาะ FC ตัวยงที่เพิ่นถามมาเด้อพี่น้องเด้อ แต่สำหรับ FC ดีๆ คอมเมนต์แนะนำเฮาก็ใหญ่แล้ว เฮาก็ฮู้จัก เฮาก็บ่ได้เกี่ยวกับเพิ่น บ่ได้เว้าภาพรวม เว้าเฉพาะ ตอบเฉพาะคนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามผู้ใด เพิ่นเป็นอวตารเนาะพี่น้อง เฮาบ่รู้จัก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ แม่ แม่ยกโป้คนเนี่ย
บ่ บ่อยากยก
<laughs>